พบกับศิลปินคุณมนตรี ยุวชาติ
วาดสดครับ
ไซส์อะไรนะคะพี่ เอสี่
เอสี่ ครับ
โอเค
อันนี้เป็น แนวผีฝรั่ง
แดคูล่า อือหือ โอเค
อันนี้เป็นงาน reproduct
อ๋อ หน้าปกของสามเกลอ
ปก ปกสามเกลอประมาณปีสองพันห้าร้อยห้า
อ๋อ ก็คือปกเขาเป็นปกแบบนี้เลยปี สองพันห้าร้อยห้า
อ่าใช่เรา
อันนี้ไซส์ เอ สาม
อันนี้ เอ ส สาม
อืม ก็สีโปสเตอร์เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้ตุ๊กตาผีดิบ อ๋อ ก็เป็นปก
รู้สึกมัน
แฟรงเกนสไตน์
รู้สึก มันสะท้อน
สะท้อนแต่สะท้อน โอเค อันนี้ไม่สะท้อนแหละ อันนี้โอเค ตุ๊กตาผีดิบคนนี้กรกิมหงวน อันนี้แต่เดิมเนี่ยคนวาดเขาเป็นใครนะคะ ที่ที่หน้าปกของแท้
รู้สึกจะชื่ออาพรนะ
อ๋อ
อาพร อินทรปาริศนะ
อ๋อ โอเค โอเค ก็คืองานนี้เป็นงานของปออินทรปาริศอาพอนี้ก็คือเป็นลูกเหรอคะ
เป็นเป็นน้องชาย
อ๋อ โอเค โอเคค่ะ อ๋อ โอเค มี มันสะท้อนหน่อยเพราะว่ามันถูกอ่ามันถูกใส่ในถุงในซอง
เป็น
กระสือใช่ไหมคะ
กระสือ
นี่อย่างที่เราดูภาพกันเมื่อกี้จะสังเกตว่าผีกระสือของพี่มนตรีก็จะออกมาอีกแนวหนึ่งนะคะ
ครับอันนี้
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผีกระสือเนี่ยสมัยก่อนเขาก็เขาก็มี record ไว้ว่าจะเป็นดวงไฟเขียวๆเนาะ
จะเป็นเอ่อคนคนแก่อันนี้
อ๋อผีกระสือนี่เป็นคนแก่
ใช่ใช่ อันนี้เป็น
อืม โอ้
<coughs> เป็นแม่นาคแม่นาค
อันนี้สวยมากเลยอะแม่นาคอะ อันนี้คือเรามองเห็นเป็นเงาเงา
ครับ
โอ้ยอันนี้อันนี้สวยอะ อันนี้มองจากหน้าต่าง อืมน่ากลัว โอเคเหมาะกับการใส่กรอบนะคะใครที่ชอบงานผีนี่เหมาะมากจริงเอาสวยสวยอันนี้คลาสสิกชอบเป็นการส่วนตัว
ครับ
โอเค
มันมัน มันได้อารมณ์ว่า
ใช่มัน คือมันไม่ใช่ว่ามันมืดนะแต่มันเหมือนกับว่ามันมันโพเพยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมคะพี่
ครับ
ดูมีเงาในน้ำด้วย ชอบชอบ ชอบงานผี
อันนี้อันนี้เอามาให้ป๋าเอ็ก